เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของมหาอุดแล้วก็ปักธงชัยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำมาฝากเช่นเคยนะครับ ใบแรกครับไปดูมหาอุดกันนะครับ ใบนี้จะให้ชุดเลขสวยมา ศูนย์ หก และ เจ็ด เด่นจะเป็นเด่น หก นะครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดสองตัว ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า และ หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และ เจ็ด แปด ครับ ส่วนชุดสามตัวครับจะเป็น เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด และก็ หนึ่ง เจ็ด แปด มานะครับ ระวังเบิ้ลครับ ศูนย์ ศูนย์ หก หก และ เจ็ด เจ็ด ใบต่อไปครับเป็นปักธงชัยนะครับ ใบนี้ให้ชุดเลขสวยมานะครับ เด่นเหนือจะเป็นเด่นสามกับเด่นห้าครับ เด่นจะเป็นเด่นสามนะครับ ชุด สี่ สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด และก็ ห้า เก้า ครับ ชุด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ และก็ เก้า ห้า สาม นะครับ ดับจะเป็นดับสองกับดับเจ็ดนะครับ ดับสิบบน ส่วนใบนี้จะเป็นชุดใต้ล่างนะครับ ให้เด่นสามกับห้ามาเด่นจะเป็นเด่นห้านะครับ ชุดเดียวคือ ห้า หนึ่ง ครับ ชุดสองตัวนะครับ สิบสอง ชุดจะมี สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ชุดเด่นนะครับจะเป็น ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด และก็ ห้า แปด ครับ ดับสิบล่างจะเป็นดับศูนย์กับดับเจ็ดครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยแล้วกันครับ ใครไม่ชอบผ่านได้เลยไม่ว่ากันครับ